สวัสดีครับลุงม,มาหามาพบกันอีกครับสำหรับตอนนี้ลุงม,มาหาก็อยู่ในงานไม้ดงังกลางเมืองปัญยานะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านของลุตู้นะว่าชื่อร้านว่าสวนคุณเอเนกนะครับมาชมไม้วสวยนะครับ แล้วก็มีตัวฮโลิียคีรับสร้านของคนนั่นเก็ําไม้ด่างสวยการ้คนไดเรียนะครับตอนน้เพือนไปรับชมนะครับนี่ครับต้นแรกที่ตรงมหาจะพามาชมก็คือตวนนี้เลยครับตันนี้คือหูช้างด่างเหลือครับ ความสูงก็เพื่อเข้ากับความสูงลูกมหาเนี่ยคร,ครับตนน้นใหญ่มากครับตันนี้จากกระางนะครับไม่ใช่ก,กระถางเลยน,นะครับถังกว้างประมาณ80เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่150เซนติเมตรครับต้นนี้ ราคาอยู่ที่1น้านบาทนะครับกลครับมาเ <découv pearls S 1> ลือกชมมาอยากมาลราคาหรือว่าพูดคุยกับตัวนี้เลยคุณนันเอ้ครับอร้านนะครับทุกคนครับส่วนนี้ก็เป็นโซฟาชั้นส้ดหนึ่งนะครับอ่าดีนะอดีมีหลังใบมาเขาแบบ ข่าวช้าวัน oh น um> anyway> 네ี้ราคาอยู่ที่นนี้ารนามาเลยนะคะที่เมื่อบาวนะครับเดีวรก็คือเงินไหลมาร่เลือหลักแหล่ี่มีหน้าจักรเือนเลยเรวจะไปเทียวต้น้ำเจะพานลงไปข้างล่างาูยกตัวขอดูได้หลังานาคกคือมายครับเรีชมเพื่อนๆนชมในงาน น่ครับวันนี้วันุ่งม้าครับหาขาก็มาพูดถึงกันได้เป็นตัวหาังเดียวเดี๋ยวไม่โผล่ด้านนี้อยนะคะข้างหลังเรือครับเป็นงเดียวที่ได้ด่านสวยๆนี่จะเป็น ต้นไม้ที่สวยของร้านส่วใหญ่จะไม่สวยสวนคนอครับเที่ยวมนี่คุณจะเป็นดังเป็นไปเป็นเขเหลีเพนเนลงก็ได้เลยครับแต่กุ่ต่กุ่จริงบนเนี่เป็นไม้ที่ าไลมาเลือกชมมาพูดคุยมาต่อรองราคากันข้อจบก็ได้เลื่นขได้เลยครับเด็กจะเป็นดินก็ยังพอได้ผู้หญิงจะว่าที่เริ่มต้นก็คือก็ถือว่าน่าจะเป็นไม้เลื่มเ้นไดเลยอนนี้รายการนี้ระหว่างที่ด้านล่างเนี่ยมืไหลมาเดินไปนิดน้อยแล้วส่วนยอยาว่าเราจะต่อที่ ก็คือทองเนไม้ดาบที่สวยเริ่มต้นห้าร้อือการรียน้อลใครสนใจด้วยกัด้ลย